ผมไปที่วัด ชลประทานราชรังสฤษฎิ์นะครับไปงานศพภริยาของ บุคคลที่ผมเคารพนับถือนะครับ ก็ปรากฏว่าที่วัดเนี้ย สวดในห้องแอร์ เขาก็ไปจุดเทียนหน้าพระพุทธ จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธแต่ใช้เปิดไฟเอา เปิดไฟเป็นเทียนเปิดไฟเพื่อไม่ให้มีกลิ่นธูป แล้วก็จุดเทียนหน้าพระธรรม จุดธูปหน้าพระธรรมก็หน้าพระพุทธ3 ดอกหน้าพระธรรม3 ดอกพอไปหน้าศพ3 ดอก ผมมันผิดแล้วเนี่ย ผมก็ถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับว่าหลวงพ่อ หน้าศพมันต้องดอกเดียวนะ หมายถึงว่าตัวคนเดียวไปคนเดียวตายคนเดียว แล้วทำไมมี3 ดอกหลวงพ่อบอกโยมถามก็ดีแล้ว อาตมาให้กรรมการวัดไปซื้อที่ร้านมันขายมันมีแต่3 ดอกกันเลยตั้งอย่างนั้นโอ้โหหลวงพ่อไม่ได้ ระดับ วัดใหญ่อย่างนี้แล้วและเป็นถือว่าเป็นวัดที่ดีมากเลยนะ หลวงพ่อต้องหักทิ้ง2 ดอกให้เหลือดอกเดียวครับให้เหลือดอกเดียวหน้าศพเนี่ยต้องดอกเดียว นะครับหน้าศพต้องดอกเดียว ก็ต้องพาวัดเขาเดือดร้อนอีกนะครับที่จริง นั่งฟังสวดเฉยๆแล้วกลับซะก็หมดเรื่องนะฮะ แต่ว่า <coughs> มัน ไอ้ร้านค้าที่มึงทำเนี่ยมึงก็น่าจะทำ ดอกเดียวด้วยนะครับ และจุดเทียนเนี่ยเทียนหน้าพระพุทธ เทียนสีอะไรเทียนหน้าพระธรรมสีอะไรเทียนหน้าศพสีอะไรมันมีเทียนสีขาวสีเหลือง เทียนน้ำมนต์เทียนก็แตกต่างกัน และไอ้ธูป3 ดอกที่ไปปักเนี่ยหมายถึงอะไร เอ้าเนี่ยผมถาม ทุกท่านที่ทานอาหารเนี่ยอ่ะตอบพร้อมกันนะ ธูป3 ดอกที่เราไปบูชาพระเนี่ยหมายถึงอะไรอ้าวของเราก่อน พระพุทธพระธรรมอ้าวของคุณ พระพุทธอ้าวของคุณ อ่ะ พระพุทธอานนท์ แม่ใหญ่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผิดหมดเลย ผิดหมดเลย และศาสนาพุทธก็ไม่สอนว่าธูป3 ดอกเนี่ยหมายถึงอะไร นะครับ คนทั่วไปก็คิดว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ธูปเนี่ยหมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเกิดมาเนี่ยบริสุทธิ์มีปัญญามีบารมี นี่3 ดอกนี่ หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านลองหาความรู้เดี๋ยวนี้ใน Google ก็ได้ว่าธูป3 ดอกหมายถึง บริสุทธิ์ที่คุณปัญญาที่คุณเมตตาที่คุณอะไรเนี่ยหมายถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียวไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ส่วนพระธรรมคืออะไร เทียนสองดอก เทียนสองดอกที่ไปปักอยู่นะ ที่ไปปักอยู่หน้าพระพุทธนะหมายถึงพระธรรมพระวินัย พระธรรมกับพระวินัย ส่วนดอกไม้หมายถึงพระสงฆ์ ร้อยพ่อพันแม่ แตกต่างกัน ต่างสีต่างดอกต่าง ชนิด ต้องเอามารัดด้วยตอกรัดด้วยศีล227มาตัดมาแต่งให้มันสวยงามอยู่ในกรอบแล้วก็ปักไปในแจกัน นี่ นั่นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ธูปไม่ได้ปักรวมกองนะ3 ดอกอะปักเรียงกัน1 2 3เกิดมาท่านบริสุทธิ์แล้ว นะครับ มีบารมีมีเมตตาหมายถึงว่าพุทธเจ้าเพิ่งรู้ใช่ไหมเนี่ย จะได้รู้ก่อนตายนะ และพระสวดก็ไม่สอนเรา ฟังสวดก็ฟังไม่รู้เรื่องนะฮะมานะพวกเราก็เป็นปริศนาธรรมนะครับเป็นปริศนาธรรม ใครเพิ่งรู้ก็ ไม่เป็นไร พระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาที่คุณพระมหากรุณาที่คุณ <laughs> ลองดูใน Google ดูลูกนะ ผมไม่ได้ทำคนละครึ่งเลยครับร้านทำไม่ผ่านหรือว่ายังไงนะ ฮะ
ใช่ค่ะพ่อ
ทำไม่ผ่านหลักเกณฑ์ไม่ผ่าน
ใช่
หรือมันทำไม่เป็นก็ไม่รู้คือที่นี่มันไม่ค่อยทันสมัยครับที่ร้านผมเนี่ยไม่ค่อยทันสมัย เขาสั่งพระ25พุทธศตวรรษมาเนี่ยนะเนี่ย ท่านไม่ต้องตกใจนะครับท่านสั่งมาที่เพจฟ้าบ้านฟ้าเพจไร่องุ่นนการดา ท่านสั่งมาตอนเช้ากว่าจะไปตอบ3 ทุ่มเนี่ยนะครับมันคือ ไม่มีแอดมิน ไม่มีไอ้นั่นก็ไอ้เล็กมันนั่งเนี้ยเสิร์ฟอาหารด้วยทำกับข้าวด้วยอะไรกว่าจะปิดร้าน2 ทุ่ม 3 ทุ่มบางทีก็นอนแต่แน่นอน โอนเงินมาแล้วส่งให้แน่นอนนะครับทำมาหลายปีแล้วนะครับช่วยวัดจำหน่ายมาหลายปีแล้วและของแท้ 100% นะฮะของแท้ 100% นะครับ องค์ละ4 ใบแดงนะครับองค์ละ4 ใบแดงนะครับ เมื่อวานไอ้เจ๋งมันเอาพระมาให้ผมเนี่ยนะหลวงพ่อยูนเนี่ย รุ่นนี้นะครับ ผมก็ถามแล้วเจ๋งนี่มันทองแท้หรือเปล่านะเนี่ย มันบอกไม่ใช่ครับทองกวาวทองชุบ หลวงพ่อยูน ผมตอนนี้ยังถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ถ้าเขาเป็นทองรูปพรรณทองแท้ค่ามันจะเกิน 3,000 ผมมีความผิดอีกผมจะได้ไม่รับนะฮะมาเนี่ยนะฮะ หลวงพ่อยูน <laughs> หลวงพ่อยูนครับ ทองกวาวนะครับคือเป็นทองชุบทอง ผมว่าชุบทองนี่ก็ดีนะ หนึ่งใครเห็นมันจะคิดว่าทองจริงมันจะตีหัวเราชิงทองด้วย สองหายก็ไม่ต้องเสียดายเพราะเป็นทองชุบราคาไม่กี่สตางค์ สามไม่ดำด้วยนะไม่ดำด้วยนะครับมา